อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือทำเพื่อเธอ เพื่อเกิดเธอเพื่อธรรม เขียนโดยสุธาธรรมชาติ หลังจากที่เมื่อคืนชีร้องเพลงกล่อมท่านผู้ฟังไปแล้วก็มีท่านผู้ฟังซื้อพวงมาลัยให้ชีจริงๆด้วยนะคะ ทั้งคุณย่า55ที่คล้องพวงมาลัยเป็นเนื้อเพลงหางเครื่อง หลายๆท่านคงจะรู้จักและจำได้นะคะ เกียรติยศศักดิ์ศรีจากพวงมาลัย ละครเรื่องนี้ชีจำได้ว่าติดมากๆเลยนะคะ สนุกมากๆ ก็พากันระลึกความหลังกันน่าดู แล้วก็คุณจงกลนีนะคะที่โอนเข้าบัญชีมาให้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย สำหรับคติธรรมก่อนนอนคืนนี้ชื่อว่าชีวิตกรอกลับไม่ได้ เนื้อเรื่องก็จะเป็นเรื่องของการทวงหนี้นะคะ มีหนี้ก็ต้องจ่าย ไม่จ่ายก็อาจจบที่คุกหรือที่วัด ก็เห็นกันบ่อยๆตามสื่อต่างๆ สุดท้ายก็ต้องมีสติกันมากๆ ไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็ตาม และจริงๆแล้วสติก็ควรจะต้องมีในทุกกรณีนะคะ สติช่วยเราได้ทุกสถานการณ์ อันนี้ชีท่องไว้ประจำใจเสมอนะคะ ฝึกสติไว้อยู่กับปัจจุบันขณะ ท่านจะได้มีความสุขในทุกขณะ มารับฟังชีวิตกรอกลับไม่ได้ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะคะ จ่าสิบตำรวจสมชายปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยดีตลอดมา เป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชา เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง เมื่อได้รับเงินเดือนหรือเบี้ยเลี้ยงจากการทำงาน ก็รู้จักจ่ายรู้จักเก็บ จนมีเงินเหลือนำไปให้นางวิไลกู้ยืมเป็นจำนวนถึง 200,000 บาท นางวิไลได้ทำสัญญากู้เงินไว้ให้จ่าสิบตำรวจสมชายเป็นหลักฐานถูกต้องสมบูรณ์ ในสัญญาระบุว่าหากนางวิไลผิดนัด ไม่ชำระต้นเงินหรือดอกเบี้ย จ่าสมชายสามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ตามกฎหมาย ต่อมาครบกำหนดชำระดอกเบี้ยและเงินต้นคืน นางวิไลผิดนัด ไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญา คือไม่ได้ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยคืนแก่จ่าสมชาย จ่าสมชายทวงถามให้ได้ใช้หนี้หลายครั้ง แต่นางวิไลก็ยังไม่ได้ชำระ จนครั้งหลังสุด เมื่อจ่าสมชายทวงหนี้อีก นางวิไลโกรธและด่าจ่าสมชายด้วยถ้อยคำหยาบคายว่า ไอ้หน้า หน้า เจอทีไรทวงหนี้ทุกที กูไม่ใช้มึง มึงอยากได้มึงก็ไปฟ้องเอา ถ้ามึงไม่ฟ้องไม่ใช่ลูกผู้ชาย เธอด่าต่อหน้าคนอื่นที่อยู่ในร้านอาหาร ทั้งจ่าสมชายก็แต่งเครื่องแบบด้วย จึงรู้สึกอับอายและโกรธมาก จ่าสมชายซึ่งมีอาวุธปืน M16 ติดตัวอยู่แล้วในขณะนั้น ตัดสินใจใช้อาวุธปืน M16 ยิงนางวิไลทันที นางวิไลถึงแก่ความตาย จ่าสมชายถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย คดีสิ้นสุดยุติที่ศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุด ศาลฎีกาพิพากษาให้จำคุกจ่าสมชาย 33 ปี 4 เดือน ฐานฆ่าคนตาย และจำคุกฐานมีและพกพาอาวุธปืน 4 ปี รวมเป็นโทษจำคุก 37 ปี 4 เดือน นี่คือข้อเท็จจริงและผลของคดีจากคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องหนึ่งที่ยกมาเป็นอุทาหรณ์ ชีวิตของจ่าสมชายซึ่งตามประวัติบอกว่าเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีนายหนึ่ง แต่ด้วยความคิดและการกระทำในขณะนั้นทำให้ชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ชีวิตคนไม่เหมือนม้วนเทปที่จะย้อนกลับหรือกรอกลับเพื่อมาฟังใหม่ หรือมาดูใหม่ หรือเริ่มตั้งแต่ต้นม้วนใหม่ได้ ถ้าชีวิตกรอกลับได้จ่าสมชายคงไม่นำเงินไปให้นางวิไลกู้ หรือเมื่อกู้ไปแล้วไม่ชำระหนี้จ่าสมชายจะต้องใช้สิทธิทางศาล คือฟ้องร้องบังคับคดีตามกฎหมาย ซึ่งมีสิทธิกระทำได้อยู่แล้ว แต่เพราะความคิดและการกระทำที่ผิดพลาดที่ขาดสติในขณะนั้นทำให้ต้องทำบาปฆ่าคน ทำผิดกฎหมาย ถูกจำคุกหลายปี ต้องออกจากราชการ เงินที่นางวิไลกู้ไปก็ไม่มีโอกาสได้คืน หมดไปทั้งต้นทั้งดอก เรื่องราวทำนองนี้เคยเกิดขึ้นกับใครต่อใครมามากแล้ว ทั้งโดยตั้งใจและโดยไม่ตั้งใจ คือเกิดจากความประมาทปราศจากความระมัดระวัง เช่นความสูญเสียอันเกิดจากอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอุบัติเหตุจากการขับขี่ยานพาหนะ อุบัติเหตุมักเกิดจากความประมาทขาดสติ ขาดสติเพราะเสพของเมาบ้าง ขาดสติเพราะความคึกคะนองบ้าง ทำให้ต้องเสียทรัพย์สิน ร่างกายบาดเจ็บ พิกลพิการ บางทีต้องเสียชีวิต ถ้าชีวิตกรอกลับได้เช่นเดียวกับม้วนเทป พวกเมาแล้วขับ พวกโชเฟอร์ตีนผีทั้งหลาย คงไม่ดื่มจนเมาแล้วขับ คงไม่ขับด้วยความเร็วสูง หรือขับด้วยความคึกคะนองเช่นนั้น ยังมีคนอีกมากที่ประมาทในการใช้ชีวิต ประมาทในการดำรงชีวิตจนติดโรคร้ายรักษาไม่หาย นักเรียนนักศึกษาบางคนขี้เกียจไม่สนใจศึกษาเล่าเรียนในวัยเยาว์ คนวัยหนุ่มสาวไม่สนใจทำงานเก็บเงิน พอแก่เฒ่าหรืออายุมากขึ้นก็มีชีวิตที่ลำบากยากจน มาถึงตอนนี้เขาจะทำอะไรได้ เขาจะย้อนกลับไปเริ่มใหม่ไม่ได้แล้ว เพราะชีวิตกรอกลับไปเริ่มต้นม้วนใหม่ไม่ได้ ถ้าพูดถึงเทป ม้วนเทป ม้วนวิดีโอ ม้วนเทปคาสเซ็ต ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้จะรู้จักกันหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นรุ่นเรา 40-50 ปี 60 ปีก็คงจะนึกออก ค่ะชีวิตต้องอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ อยู่กับปัจจุบันทุกย่างก้าวเพื่อที่เราจะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข และไม่ผิดพลาด กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์